คือเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยมันจะมีที่พักหลากหลายรูปแบบ เมื่อก่อนเราอาจจะไม่ได้มีทางเลือกมากนัก เมื่อก่อนเวลาไปพักก็คือต้องไปโรงแรมใช่ไหมคะ แล้วเวลาไปพักโรงแรมเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าลูกค้าคือพระเจ้า เราจะทำอะไรทำห้องเละเทะแค่ไหน เดี๋ยวพอถึงเวลาแปะป้ายพนักงานมาทำความสะอาด เดี๋ยวเขาก็มาทำความสะอาดให้เรากริบเหมือนใหม่ และไม่มีใครกล้าบ่น เพราะว่างานบริการเขาไม่บ่นกันไง เออเขาอาจจะไปบ่นกับเพื่อนเขาไปเมาส์กับเพื่อนเขา แต่ว่าลูกค้าเนี่ยก็เหมือนกับ เออเออยังไงอะมีมีสิทธิ์อะนะคะ <laughs> ไม่ใช่สิทธิ์เขาเรียกว่าอะไรคะ มีสามารถที่จะทำแบบนั้นได้ เพราะว่างานบริการก็จะมองว่าเออเขาก็ต้องบริการให้กับลูกค้า อันนี้ในกรณีของโรงแรม แต่เดี๋ยวนี้มันมีทางเลือกในการเข้าพักในหลากหลายรูปแบบ เรามี Airbnb เรามี Guest House นะคะ ซึ่งในการเดินทางไปพัก Guest House เนี่ยหมายความว่าอะไร หมายความว่ามันไม่ใช่โรงแรม มันคือบ้าน Guest House บางแบบก็จะเป็นบ้านที่แบบอยู่กับเจ้าของเลย หรือบางแบบก็คือเป็นบ้านที่เจ้าของก็คือยกให้กับผู้ที่มาพักเนี่ยให้ได้พักกันแบบบ้านของในพื้นที่นั้นๆเลย คุณจะได้ซึมซับกับความเป็นอยู่ของคนในท้องถิ่นนะคะ หรือบางทีที่เป็น Airbnb ก็จะคล้ายๆกัน แต่กรณีของ Guest House แล้วก็เอ่อเอากรณี Guest House ก็แล้วกัน เพราะว่าเป็นประเด็นดราม่ากันในในโลกออนไลน์ที่ญี่ปุ่นแล้วก็จีนเนี่ยนะคะ คือพอเราไปพัก Guest House หรือจะไปพักเดินทางไปพักที่ประเทศไหนเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องทำก่อนที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวแล้วก็พักอาศัยยังสถานที่นั้นๆ ก็คือเราต้องศึกษาค่ะ ต้องศึกษาว่าเมืองนั้นๆ สถานที่นั้นๆเนี่ยเขามีกฎระเบียบมารยาททางสังคมยังไงบ้าง เพราะอย่าลืมว่าเวลาที่เราเดินทางไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยเราแบกความเป็นอย่างคนไทยเราเดินทางไปเราบอกเราแบกความเป็นคนไทยไปใช่ไหมเราไปไปทำทุเรศทุลังในต่างประเทศเนี่ยเขาก็บอกทำไมคนไทยเป็นคนแบบนี้เขาก็เหมารวมเลยว่าคนไทยเป็นคนไม่มีมารยาทแบบนี้เป็นต้นเนี่ยนะหรือเวลาที่คุณไปที่ไหนเนี่ยพอคุณคุณแบกความเป็นตัวตน คุณแบกประเทศไปเนี่ยแล้วทำคุณทำไม่ดีหรือคุณทำผิดกฎมันส่งผลเสียกับประเทศนั้นๆเหมือนกัน ทั้งๆที่ภาพรวมมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้ และคุณต้องศึกษาว่าในท้องถิ่นนั้นๆเนี่ยอย่างเวลาเราไปญี่ปุ่นเนาะเราต้องศึกษามารยาทของเขาว่าหลายอย่างว่าอะไรบ้าง เคยอ่านก็อย่างเช่นแบบเขาไม่ให้ทิปกัน หรือเวลาคุณจะไปพักตามบ้านของเขา เขาจะมีวิธีเวลาในการทิ้งขยะ คุณต้องแยกขยะ คุณต้องอย่างงั้น คือเขามีละเอียดรายละเอียดเยอะมากที่เราต้องศึกษาแล้วทำตาม เพราะเราต้องเคารพในความเป็นตัวตนของเขา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นที่เป็นดราม่าอันนี้เนี่ย ให้คุณดูภาพไปประกอบกันไปกันแล้วกันนะคะว่าอันนี้มันก็เกินไปเหมือนกันนะ คือถ้าเป็นโรงแรมเนี่ย ถึงแม้คุณจะมีพนักงานมีบริกรดูแล มีพนักงานทำความสะอาด มันก็เกินไปถ้าคุณจะทำแบบนี้ แต่อันนี้มันเป็น เกสต์เฮาส์ค่ะ มันมีมีเรื่องราวที่แชร์กันบนแพลตฟอร์ม X นะคะ มีบล็อกเกอร์ชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งค่ะ เขาเอ่อแชร์ภาพที่คุณเห็นอยู่เนี่ยนะคะ เป็นภาพเกสต์เฮาส์ของเขา แล้วก็มีแขกเนี่ยเป็นคนจีน ประมาณทั้งหมดเนี่ยห้าคนด้วยกันเป็นคนจีน แล้วสภาพของเกสต์เฮาส์เมื่อแขกคนจีนกลับไปอย่างที่คุณเห็นเนี่ยค่ะ <laughs> เข้าพักทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ สิบแปด พฤศจิกาถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ภาพที่แชร์โดยบล็อกเกอร์รายนี้เห็นทั้งกล่องใส่อาหาร เอ่อ อาหารคืออิเล็กเทคค่ะอะ ห้องน้ำก็เละมาก ห้องนั่งหูห้องนั่งเล่นก็เละมาก ทุกอย่างเละไปหมดทุกส่วนสัตว์ของบ้านหลังนี้เลยเนี่ยนะคะ โดย เอ่อ นักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยมาเช่าเกสต์เฮาส์แห่งนี้เป็นเวลา สาม วันด้วยกันอยู่กัน ห้า คนค่ะ ด้วยสนนราคาเนี่ยก็ประมาณ เอ่อ เขาคิดต่อคืนเนี่ยประมาณหมื่นกว่าบาทเลยนะคะ คือมาเหมามาอยู่บ้านบ้านหลังเนี้ย แล้วก็มาอยู่กัน ห้า คน หมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท แล้วเจ้าของเกสต์เฮาส์บอกว่าพอลูกค้ากลุ่มนี้กลับไปอ่ะ เขาต้องไปจ้างคนทำความสะอาดประมาณแบบ สองสามพัน น่ะ เพื่อที่จะมาเคลียร์ทุกอย่างให้กลับไปสู่สภาพเดิมแล้วก็รับลูกค้ากลุ่มใหม่ มันก็เลยเกิดการถกเถียงกันในโลกออนไลน์ค่ะ ว่าอุ๊ยเวลาเราไปพักตามเกสต์เฮาส์แบบนี้เนี่ยมันควรจะต้องแบบมีมารยาทหรือมีมีกฎกติกาในการที่จะดูแลบ้านของเขาให้มันดี อย่างน้อยมันก็ไม่ควรจะมาอยู่ในสภาพนี้อะค่ะ โพสต์นี้มีคนเข้าชมเกือบเกือบสี่ล้านวิวเลยนะคะ บนแพลตฟอร์ม X อะค่ะ แล้วก็สร้างความไม่พอใจให้กับทั้งคนญี่ปุ่นและคนจีนด้วยนะ คือคนญี่ปุ่นเนี่ยที่เขามาเข้าเข้ามาคอมเมนต์ก็บอกว่าเนี่ยดูสิ แค่พฤติกรรมของคน ห้า คนนี้ทำให้คนจีนถูกมองในแง่ลบ หรือบางคนก็บอกว่าคนกลุ่มนี้ควรจะโดนแบล็คลิสต์นะ ไม่ควรจะมาเข้าประเทศญี่ปุ่นอีกต่อไป หรือแนะนำเลยว่าเกสต์เฮาส์ต่างๆ ควรคิดว่าค่าบริการชาวต่างชาติเพิ่มอีก สิบ เท่าไปเลย ถ้าหากว่าคุณไม่เคารพกับสถานที่แบบนี้คือคุณคิดค่าเอ่อค่าบริการเพิ่มเติมไปเลยดีกว่า ให้มันมากกว่าคนญี่ปุ่น เพราะยังไงคนญี่ปุ่นก็คงจะรู้มารยาทอยู่แล้วว่าควรจะทำยังไงอะไรประมาณนี้คือเหมารวมเลยว่าพอเป็นแขกต่างชาติอ่ะต้องมีพฤติกรรมแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยนะคะ ขณะที่ในในคนจีนเองก็ประณามนะ คนจีนก็ประณามแล้วก็บอกว่าไอ้พฤติกรรมไร้อารยธรรมแบบนี้ในจีนเองก็ไม่ยอมรับเหมือนกัน พวกเขาควรจะถูกลงโทษแล้วก็ควรจะต้องจ่ายค่าชดใช้ให้กับเจ้าของที่พักด้วยค่ะ คือเหมือนกับว่าในเกสต์เฮาส์ของญี่ปุ่นเนี่ยคนที่มาเช่าโฮมสเตย์เขาก็เหมือนกับได้รับการคาดหวังว่าพอคุณมาอยู่แล้วก่อนที่คุณจะกลับไปเนี่ยคุณควรที่จะอย่างน้อยคือทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางให้มันสะอาดอาจจะไม่ต้องถึงสะอาดกริบแต่มันควรจะต้องกลับมาอยู่ในสภาพที่มันไม่ใช่เละตุ้มเป๊ะแบบนี้อะค่ะก่อนที่คุณจะเช็คเอาท์บางโฮมสเตย์เนี่ยถึงขั้นมีกฎระเบียบที่เข้มข้นเลยนะคะว่าเวลาที่คุณทิ้งขยะเนี่ยคุณต้องแยกขยะอะไรยังไงบ้างอันนี้มันเหมือนเป็นเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องศึกษาแล้วเขาก็คาดหวังกับนักท่องเที่ยวอย่างเราเพราะไม่อย่างนั้นแล้วคงบอกว่าคุณก็ไปพักโรงแรมสิถ้าแบบนี้เพราะว่าที่โรงแรมเนี่ยมันก็จะมีบริการอีกแบบนึงแต่สำหรับเกสต์เฮาส์มันก็จะมีมีมี พื้นฐานของมารยาทพื้นฐานของเรื่องของการใช้งานที่แตกต่างจากโรงแรมมาสภาพนี้ก็รับไม่ได้เหมือนกันเนี่ยนะคะที่สำคัญก็คือไม่ว่าเราจะไปพักที่ไหนก็แล้วแต่ เราแบกหน้าของความเป็นคนของชาตินั้นๆเอาไว้ด้วยค่ะแล้วเราก็ต้องเคารพต่อกฎระเบียบของท้องถิ่นด้วยนะคะควรจะต้องศึกษาให้ดีว่าบ้านเมืองของเขาเนี่ยมีกฎระเบียบอย่างไรแล้วก็ต้องเคารพอย่ามองว่าก็ฉันเป็นคนต่างชาติอย่างเงี้ยนะซึ่งมันก็ นะเข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตามอะค่ะนะคะไม่งั้นเราก็เราก็จะได้แบบเรียนรู้ในความเป็นวิถีของของเขาด้วยว่าเออเขาเป็นเป็นยังไงอยู่ยังไงกินยังไงนี่คือเหตุผลของการที่เราไปอยู่เกสต์เฮาส์หรือเปล่านะว่าเราจะได้ใกล้ชิดกับความเป็นตัวตนของเขาให้มากยิ่งขึ้นอยู่แบบไปญี่ปุ่นก็อยู่แบบญี่ปุ่นแบบนี้เป็นต้นเนี่ยนะคะ